Này, mới thèm đấy tại cầu Thèm quá à anh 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 cái sao đi. À. Vẫn thân cái sao. Nó, không thèm đấy, con rốt. lẹ, cầm vào thèm cái đây. ภาพมานี่กอ็อยู่ห้านค่าห้านขายห้านกองกินพวดหมพี่น้องไงเอากราบสบายดีและสวัสดีเด้อตอนเศร้าๆพูดไหพี่น้องไงเนาะว่าจะอยู่ในและต่างประเทศทานประธานป้องยิน้นดีต้อนรับเขา้าสู่ซองประธานป้องแซนนลอีกแล้วพวูดไหพี่น้องไงอ่าก็คือซองของบาตูนนั่นเอง,นเ,องนะนเนาะพูดพี่น้องเนาะอ่พ่อๆกันก็เพราะว่านี่ก็เป็นมืออ่า ที่สที่สแล้วพี่น้องไงก็เป็นมือสุดท้าย้ายสุดจะได้หวนๆกลับคืนลงแล้วบาดท,ที่นี่พี่น้องไงภากันเทดอย่างดี สิโปรโมทบ่โปรโมดห่านนี่บ่ว้าวเจ้าเนี่แหละมิดสมอยสิมิงยุคเปิดกล้องถ่ายคลิปลงยูทูบไปถ่ายคลิปลงยูทูบนี่โดยพี่น้องไงเนาะสบายดีวัดสุขุสุขุพ้นพี่น้องไงน่ะ นี่บอตัวพี่น้องไงประจางคิดกีได้ตัวนี้บอดีดีดีขอบดีทำดีให้เนาะได้ยังบ่ดี สองก้อนนี่เลยนี่สองก้อนสามคนได้กินสองก้อนห้องท่องไว้ว่อยบ่เชียงมันบวกต้เข่าทั้งใดไปทั้งใดเหมือนนี่เก็บงานเก็บการบาเชียงมันในภาไปช่างเลยเลยกุล่ดอยให้หาอารมณ์ดีไปกูโดยห่าอารมณ์ดีห่าไม่ฆ่าอารมณ์ดีหล่อเมื่อซืรอละไม่ละมันเมื่อวันนี้ของฝากของต้นหวานคืนกับทินเก้าดอยไม่น้องรู้ คึ้มขมไม่เองเนาะมุบนเนาะคึ้มไม่เองเลยตะว่าแยกมือลอดมาจักลอกไปไหนตกแต่เมื่อวานนี่ลอดเมื่อวานนี่เนาะมาตกเมื่อวานนี่ตะว่าเงียบเมื่อวานนี่ลอดไปพี่น้องเลยอ่าเมื่อวานยกมือลอดอยู่มือนนี่ตกไหลก้่นเม,ม er okay. mm? ื่อนำเลยบ่อหรือว่าจังใดเนาะบนนี่ก็ได้ยากอีกแล้วม่ยากนะ

เดี๋ยาให้เป็นก่อชื่แล้วจาถึงลงมาอ่า้คือห็นท่อยคอยเผาแล้วนี่บอก่มดอ่าคือเห็นแล้วจ้ะโอ้ยเห็นหรอเศรษฐป่ะเแรบจุดยอดพรอมอืมานเขาจีปาเตพี่น้องไงอยู่อ่าเซปูนเนอะอยู่เซปูน เดี๋ยนี่เป็นกำลังไปเดินก็ได้ปไปไอ้โปรโมทดหานอยู่ไปก่อนเด้อไปก่อนบ่เจ้าเจ้าเจ้าเดิกันทุกบ้านเดนนอาเก็บการเก็บงานแล้วก็เลาะลงไปเนาะโดยโดยเอาสบายดีเด้อโดยเนี่ยดวงโดยคือย่างน่ะคือคักแท้น่ะอ๋อเบิ่งฮะคือเลงต้องแท้ดวงไอ้ไม่ได้รีดดูวัววิวจุดจุดจุดทนท์เออหานไอ้ดวง ให้นีแหละ่านเดเลยตาี่มห่นเก่วานนี่บ่มันมัได้เปลี่ยนคนขายบ่แมนไดเปลี่ยนคนขายเบิ่งเราขายว่านยิบเงี้ยตีแล้วตีอีกก็จะเอาไดหนอยเจ้าความชีเรื่อยันยันว่าลูกเราจักเนาน่าไดลุง

ขึ้นนี้เยอ่วะพังเบิ้งน้านี่แล้วเพื่อเขานี่แล้วโดยใส่อยูอ่บ่เดี๋ยวลูกกระติ้เพนินเหรอวะโดยซีซีนไปฝากินเนี่นไปต้อนเพิน่นเก็บดาวเกิดพนละหวนหนเต้าขึ้นะบาดนี่เมื่ออย่านล,ลงเมือน้ำาลยด,ดงเลย ในบ้านเพิ่นกำลังจ้างคนเกี่ยวข่าวอยู่เพือนอยู่เกี่ยวแล้วบ่หน้าเจ้าน่ะเยอะนะอ่าเออโอ้ยเนาะจะตกได้สิไม่อยากทะลุไปไปในได้ผลได้ป้าเว้ยเนาะป้าเวนี่ก่อนได้ตอนนี้นี่ ให้รีวิวห้านให้อ๋อให้รีวิวห้านให้โปรโมทห้านเพิ่นให้อืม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 เพิ่นเพิ่นเบิ่งเบิ้งเบิ่งเบิ้งเบิ้งไปเบิ่งกระขักเบิ่งก่อนพี่น้องเฮียเฮียโอบ้าเบเกอร์ฮีเค้กวันเกิด เบ we to um ah, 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 ิ่มเซโปนมาเด้อพี่น้องเนาะเอาโปรโมทให้เรากันหนึ่จักหน่อยนึงพี่น้องเอ้อ่าเพื่อว่าพอเม่อพี่น้องเป็นแวะเวียนมาทางนี้เนาะเซโปนอ่าแวะมาซื้อได้เด้ยดุงไปเด้อไปเด้อไปลาบ่เจ้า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 สบายดีอ่าพี่น้องเอ้เจ้าโดย วัละพ่อพ่อกินข้างหน้าพ่อมาบุญเด้เนาะใช้ไม่ช่างพ่อยังอยู่บูว่าสิกินยังไงบูว่าสิเป็นแบบไหนนะว่าเตียงรอเมื hmm. ่ก่อนพี่น้องไงาะตลาดดีก่อนขึ้นฝ้าเึ้นพ้นวันนี้ก็ได้โอ้ย่านบ่รอดอยู่ cảm à làn này này mi <coughs> ừ, thì phồng xẹp pha tết em rồi nọ thằng lát này thằng เราเบิง่งเราชมตลาดเซฟโอนพี่น้องเอ้ยน้อย้ำเศร้าๆาชื่อเนื้ออย่างเนื้ตอต้นนะฮะผากักคนป่วยชาวน้ำพี่น้องเลยเนาะสองงามคนละแต่เก็บนงานเก็บการแล้วก็คอยวนๆกับลงแล้ว้านนี้พี่น้องไง ย่างย่างไหมได้ป่ะอ๋อสดสดเลยชิ้นยังไงชิ้นหมูอันนี้ได้สักอ่ะหมูคือกันอ <of> <Please. S 2> ันน <Spanish> ี้มันเดรอันนี้มันยังเอ้ยโอ้ยชุกเด็ดเด็ด เจอสองเสนนี่มีแทมแต่กาแทมวะะเพราะว่าอันอันป้งกเชเลยอ่านีบอท่นป้งยังาวเนาะต้องแทมเลยต้องลดแหละคำว่าทมก็ได้เาเอาดีพอลนะโอ ป๊าใจดีแท้บ่หยอกว่เซาน้องพ่นจะเจอพี่น้องเลยเจ้าหังานด้ว่ไงไทยใหม่กินไกอ่าตัะนะตีนแฮานี้บานนฮอยังน้อยหน่อยไก่กนเนาะ

เห็นแล้วขอไปเบิ่งตัวเองมาแล้วมาแล้วขบไปเบิ่งเด้อเด้อเดี๋ยวสิอัพโหลดลงเด้ออ่าขาจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องไงไปแล้อเดี๋วบอซื้อแล้อเลยอ่าโตพี่น้องเไยโดยขอบใจได้ลายเด้อเนาะแม่นบอโอ้ยเดี๋ยวหาให้บอเตียงหาเงินก่อนฮะพี่น้องเไย เนอะไก่พันเบียดไก่พันเบียดแลาวมันะเบียดบ่ไก่ไก่พันเบียดมาขายอยู่แล้วีแม่สโซไทเอาเอาเม่นยังน้อบานี

ซอนช้อนทองรู้ล่ะข <Yeah> ้าพเจาไหมพาเจียนอนันมาขายเปียนแม่บ่จักโมา่ายเลย่ายหรอาะ ตตายแล้วแล้วกันเจ้าบาดหน้าแล้วผหัว้าดจะมาแวะพมาแล้วเนี่ยนี่พี่น้องไงมาพี่น้องไงตัดภาพมาอีกวันนี้กันออกมาอยู่นอกแล้วบาดนี้่ท้อมืดผ้ามืดฝนมาแล้วมืดผ้าอันนาฝนมาแหละพี่น้อง ตกกระแทบมันี่อาจารย์เด้ตกแบ่รอดดอกเห็นได้คนงานเนาคนงานบ่เพิ่นเฮ็ดหยังเด๋เนาะลืบาดนี้ยังบ่ได้เฮ็ดบ่ค่าลืมอ้าว เหนรถมขึนมามมือ้ีรถนะเพิ่นบเห็นรถเออเป8ดมุกเปดมุกแรงเปิดมแรงโอ้ยบิดมือเลยถตายบิดมือเปิดได้จากมุเปิดนะมุเช้าเช่ เลยที่เนี้ยหนึ่งเดียวแล้สีบปูนมีหั่เดียวหั่นเดียวเออเครื่องใส่จนรใส่มันกิจนรดจัดหนักจัดเต็มเต็มคาราเบลคักคักคนี่ ก,ดดก้อนเทอะไรกบ่เตียงก้อนชิมหาพันใส่เต็มเน็ตนี่เลยถือเทะมีก้อนสี่สิบสาม,มสนใจเพิ่มหไหมอะไรว่ามันพอกินได,ด้บ่เตียงเอ่าก้อนก้อนผงใหยหนึ่งเนาะก้อนชิมหาพันกีบหนึ่งกินอิ่มเลยนี่ไปห้อมือเจดียวอิ่มหรอปะก้อนเดียวก้อนเดียวอยู่ได้อยู่ได้บ่เตียงก้อนเใยู่ใหญ่ยอยู่ ไปสั่นพี่น้องเลยนเนาะไปเก็บการเก็บงานเตรียมตัวออกเดือนทางระบาดนี่กับคนวนคกับตาวลูกแล้วบาดนี่เนาะไว้พบพ่อกันยุคน่ะอยู่บ้านอยู่ซ่องพวกนเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้ก็จะเกิดไปเก็บการเก็บงานก่อนนี่ยังแน่มองในน่กัดเลาะลงไปพวกนละเมื่อบ้านเมื่อช่องพนะัะบาตรนี่พี่น้องเลยไว้พบพ่อกันคลิปหน้าเด้อเนาะไปสั่นอาจารย์เนาะลาได้บาดนี่ โอ้ยพี่น้องเ้ยเอาก่อนเดืนทั้งมตูนก็ต้องขอขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะหยิบซีเปิ้ลชูขู่ชูคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของโมตูนจนจบเราประกาศโฆษณาเด้อน้องโตูนขอบุญขอบคุณหลายพ่อแม่พี่น้องเลยอ่ามือสุดท้าย้ายสุดแล้วเมืองพีนเซโบนน้องพี่น้องเนาะไว้พบพ่อกัน รอบหน้าเดอ้อสำหรับรอบนี้ก็ช่ได้หุนหวนกลับคืนมาแล้วพี่น้องเลยเอาสบายดีพี่น,อน้องเนาะ